สวัสดีค่ะร้านเจ๊ฝนตลาดโรงเกลือนะคะวันนี้มีสินค้าใหม่มาให้ดูกันค่ะวันนี้นะมีถุงงานบาร์บี้ค่ะ5โลครึ่งนะคะราคา 2,750 บาทนะเมื่อกี้ก็นับแล้วนะคะได้64ตัวนะลูกค้าเฉลี่ยตัวหนึ่งประมาณ40กว่าบาทนะคะไม่ถึง50บาทแต่ว่าก็จะมีงานตัวเล็กแบบนี้ปนมาด้วยนะคะในถุงอ่ะ เนี่ยให้ดูกันนะมีงานตัวเล็กปนมาด้วย ฝนอยู่โรงเกลือจังหวัดสระแก้วนะคะขายส่งตุ๊กตามือสองนะคะแล้วก็เป็นพวกของเล่นนะของเล่นรอบนี้จะเป็นบาร์บี้มาแค่ถุงเดียวปกติก็มีงานกิโลมาแต่อันนี้คือมันมาถุงเดียวเนาะ ใครสนใจสามารถติดต่อได้เลยค่ะ 0874890044 ตัวนี้เป็นงานวินเทจนะ แมทเทลปี19 19อะไร1975โอ้โหแก่มากแก่กว่าฝนอีกนะ ใครสนใจสามารถติดต่อได้เลยเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน งานก็หลากหลายนะคะลูกค้ารวมมิตรอ่ะลูกค้า บางตัวก็มีเสื้อผ้าใหม่เอี่ยมเลยบางตัวไม่มีเสื้อผ้านะคะให้ดูสภาพเลยนะ เห็นตำหนิแล้วบางตัวนิดหน่อยนะคะมีตำหนิด้วยก็เป็นงานอย่างที่บอกเนาะเป็นงานยกถุงค่ะรุ่นนี้กิโลละ500บาทบาร์บี้5โลครึ่งเนาะ 2,750 บาท ได้64ตัวไม่มีแขนก็มีนะ ให้ดูข้อเสียด้วยส่วนข้อดีของมันคืออะไรนี่ดูสิ บางตัวมาสภาพในถุงแบบนี้เลยค่ะ ให้ดูกันเนาะ สวยจังเลย สวยมาก โอเคใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะคะ โอ้โห ชุดหนูอลังมากลูก Siren Head หรือเปล่า นี่นะคะให้ดูบรรยากาศร้านนิดหน่อยนะคะ แต่วันนี้ก็มาขายบาร์บี้นะคะบาร์บี้เป็นสินค้านานๆมาทีค่ะ5โลครึ่งนะสนใจสามารถติดต่อได้เลยค่ะ โอเคสวัสดีค่ะ